มีโอกาสสูงมากๆแล้วนะครับที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ตัวนักเตะอย่างมาเนลอูกาเต้มาร่วมทีมเป็นดีลที่ 3 นะครับในกรณีนี้นะครับหลังจากที่ PSG ครับประสบความสำเร็จในการคว้าตัวจาวเนเวสมาร่วมทีมจากเบนฟิก้าด้วยราคา 70 ล้านยูโรครับนั่นเลยทำให้เขาอาจจะต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมก็อย่างที่ทราบกันแล้วครับมาเนลอูกาเต้เป็นนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของหลุยส์เอนริเก้นะครับซึ่งทางเอนริเก้ก็ได้แจ้งกับทางอูกาเต้ไปแล้วนะครับสืบเนื่องกันนะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็อยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทีมครับซึ่งในรายละเอียดต่างๆนะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการตกลงสัญญาส่วนตัวกับอูกาเต้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือเพียงแค่เรื่องเดียวนะครับที่ยังไม่สามารถเกิดดีลนี้ได้นั่นคือการเจรจาค่าตัวของอูกาเต้ระหว่าง2สโมสรระหว่างแมนยูกับ PSG ครับโดย PSG ครับต้องการค่าตัวของอูกาเต้ที่60ล้านปอนด์แต่แมนยูไม่พร้อมจ่ายณราคานี้ครับนั่นเลยทำให้ดีลที่3ของแมนยูมันยังไม่เกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการรายงานจากเลอกิฟหนังสือพิมพ์ดังในฝรั่งเศสครับก็มีการเปิดเผยว่าณเวลานี้นะครับ PSG ไฟเขียวครับจะปล่อยทางอูกาเต้ออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวพ่วงด้วยออปชั่นในการซื้อขาดแล้วก็ให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยื่นข้อเสนอเข้ามาใหม่นะครับในการยืมตัวทางฝั่งของมาเนลอูกาเต้นะครับและนี่แหละครับก็คือข่าวล่าสุดที่ออกมาในขณะนี้นะครับนอกจากนี้นะครับความชัดเจนของเรื่องนี้ยังมีมาเพิ่มนะครับด้วยกรณีของทางสกอตแม็กโทมิเน่นะครับหลังจากที่มีข่าวครับว่าก่อนหน้านี้ทางสโมสรอย่างฟูแล่มครับยื่นข้อเสนอจำนวน17ล้านปอนด์ไปให้กับแมนยูแต่แมนยูปฏิเสธที่จะขายในราคา17ล้านปอนด์ครับเนื่องจากแมนยูตั้งค่าตัวของสกอตแม็กโทมิเน่ไว้ 25-30 ล้านปอนด์ด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ยื่นรอบแรกไปไม่สำเร็จเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการรายงานจาก Sky Sport ครับว่าทางฝั่งฟูแล่มยื่นข้อเสนอรอบใหม่ไปให้กับแมนยูด้วยราคา 20 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับหวังที่จะซื้อตัวทางฝั่งของสกอตแม็กโทมิเน่เพื่อย้ายมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางครับหลังจากที่ทางฟูแล่มเพิ่งจะปล่อยทางจาปารินยาไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับโดยในกรณีนี้ครับ Sky Sport ก็มองว่ามีโอกาสสูงมากครับที่ดีลอาจจะสามารถดีลกันได้เนื่องจากราคาแมนยูตั้งไว้ 25-30 ล้านปอนด์ซึ่งฟูแล่มยื่นรอบนี้ไป 20 ล้านปอนด์น่าจะเจรจากันได้ในที่สุดครับก็มีโอกาสสูงมากๆครับที่ทางฝั่งของสกอตแม็กโทมิเน่จะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของทางฟูแล่มครับเนื่องจากทางเจ้าตัวเองครับก็ต้องการหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอครับซึ่งการย้ายไปฟูแล่มก็ถือเป็นทางออกที่ดีมากๆแล้วก็จะเป็นการ win-win แบบทุกฝ่ายครับ ซึ่งถ้าเกิดพิจารณาจากทุกปัจจัยแล้วนะครับการมาของเจ้าเนเวสนั่นเลยทำให้สโมสรอย่าง PSG ต้องเคลียร์นักเตะออกจากทีมไปครับและแมนยูก็ต้องการได้ตัวนักเตะอย่างอูกาเต้มาด้วยแถมฟูแล่มนะครับยังอยากจะได้ตัวสกอตแม็กโทมิเนไปอีกครับทุกปัจจัยรวมแล้วนะครับพอมารวมๆกันครับก็ถือว่ามีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับที่ทางฝั่งของอูกาเต้จะกลายเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าอูกาเต้จะเสร็จแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ